ดูเนื้อข่าวกันนะคะบันเทิงไทยกันก่อนเลยค่ะเรามีทั้งข่าวของนางสาวไทยนะคะข่าวแพทสุทธาสินีเป็นหวัด 2009 ค่ะการเปลี่ยนชื่อครั้งที่ 3 ของแอนนี่บรูคแล้วก็การเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคนปล่อยคลิปของเป๊กสัณชัย
เป๊ก สัณชัย เองตระกูลเดินทางพร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่นำคลิปการโต้เถียงระหว่างตนเองกับภรรยาไปเผยแพร่ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
กับสื่อด้วยครับที่ออกคลิปผมให้ระงับนะครับ แล้วก็ หาคนที่เป็นคนปล่อยคลิปคนแรกครับ ถ้าย้อนไปเมื่อ2 อาทิตย์นี้ ผมก็เพิ่งไปหาธัญญาที่อเมริกามา แล้วก็ คุยกันดีทุกอย่างแล้วกับคุณแม่ก็รู้เรื่องดีก็ ไม่มีอะไรพอ มันมีคลิปอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลย มันก็ย้อนให้มีปัญหาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คนที่ไม่ประสงค์ดีหรือว่า ให้ข่าวมาตลอดเวลาเนี่ยพอเถอะครับ เพราะว่ามันล่วงเกินมานานแล้วจริงๆมันควรจะจบไปตั้งนานแล้ว แล้วก็ผมเองก็ได้เดินหน้าต่อไปกับครอบครัว
ทั้งนี้เป๊ก สัณชัยยอมรับว่าผิดที่ใช้คำพูดไม่ดีและหยาบคายกับภรรยาพร้อมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวส่วนการโต้เถียงในคลิปนั้นเกิดขึ้นเมื่อ4 เดือนที่แล้วโดยตอนนี้มีแผนเดินทางไปเยี่ยมภรรยาและลูกที่สหรัฐอเมริกาในสัปดาห์หน้าค่ะ